ONE Championship ONE แถลงข่าวศึก ONE หนึ่งร้อยหกสิบแปด ก่อนระเบิดความมันเสาร์ที่ เจ็ด กันยายนนี้ เหลือเวลาอีกเพียงไม่กี่อึดใจแฟนกีฬาการต่อสู้มากกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศทั่วโลกก็จะได้รับชมความมันขั้นสุดที่ ONE พร้อมเสิร์ฟให้แบบไม่ยั้งในศึก ONE หนึ่งร้อยหกสิบแปด ที่จะเปิดฉากขึ้นในวันเสาร์ที่ เจ็ด กันยายนนี้ณสังเวียนบอลอารีนาสหรัฐอเมริกาโดยจะถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกา เป็นต้นไป โดยเมื่อช่วงเช้าวันพฤหัสบดีที่ ห้า กันยายนที่ผ่านมาตามเวลาประเทศไทย ONE ได้จัดงานแถลงข่าวศึก ONE หนึ่งร้อยหกสิบแปด ขึ้นที่ห้องพลาซ่าบารุมโรงแรมแชเทนเดนเวอร์ดอนทาวน์โฮเทลซึ่งมีสื่อมวลชนหลายสำนักเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก โดยมีริชแฟรงคลินรองประธาน ONE Championship เป็นผู้นำทัพประกาศความยิ่งใหญ่ของศึกนี้ ดูคลิป ONE ลุมพินีวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คู่ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้า versus ก้องธรณีสอสมหมาย โจนาธานแฮกเกอร์ตี้ versus ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ เก้า สำหรับคู่เอกนำรายการเป็นการเปิดศึกนัดหยุดโลกระหว่างโจนาธานแฮกเกอร์ตี้แชมป์โลก ONE มวยไทยและคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งสามห้าหนึ่งสี่ห้า ปอจากสหราชอาณาจักรเตรียมป้องกันเข็มขัดมวยไทยจากผู้ท้าชิงคู่ปรับเก่าซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวท หนึ่งสองห้าหนึ่งสามห้า ปอที่หวังสร้างประวัติศาสตร์ขึ้นแท่นเป็นแชมป์สองรุ่นสอง กติกา โดยแฮกเกอร์ตี้ได้แสดงความมั่นใจที่จะระเบิดฟอร์มออกมาเพื่อรักษาเข็มขัดมวยไทยของตัวเอาไว้ให้ได้รวมทั้งยังได้เปิดเผยถึงเป้าหมายต่อไปหลังจบการแข่งขันในครั้งนี้อีกด้วย ผมเชื่อว่าเขาซุปเปอร์เล็กพร้อมผมไม่คิดว่าเขาจะประเมินผมต่ำไปมันงี่เง่าตราบใดที่ผมพร้อมก็ไม่ใช่ปัญหาผมมาที่นี่เพื่อโชว์การชกระดับ master class และแม่ไม้มวยไทยชั้นเยี่ยม อย่างที่คุณบอกผมโดนหมายหัวจากทั่วสารทิศผมถือว่ามันเป็นคำชมนะที่ทุกคนอยากชกกับผมผมคิดว่านิโคคาริโลเป็นคนต่อไปแต่ผมก็เป็นแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งด้วยและผมไม่อยากถ่วงเวลานานดังนั้นนิโคมีสิทธิ์เป็นคนต่อไปและใครจะรู้ผมหวังว่าจะได้เปิดตัว เอ็ม เอ็ม เอ ในไม่ช้าผมตั้งตารออยู่ครับ ทางด้านซูเปอร์เล็กได้กล่าวเปิดใจถึงการได้กลับมาเยือนประเทศสหรัฐอเมริกาอีกครั้งพร้อมแสดงความมุ่งมั่นตั้งใจที่ต้องการจะขึ้นแท่นเป็นแชมป์โลกสองรุ่นสองกติกาให้ได้ รู้สึกดีใจและตื่นเต้นดีครับที่ได้เข้ามาที่ประเทศอเมริกาเป็นครั้งที่สามหรือสี่ของผมแล้วผมรู้สึกดีใจที่ได้มาโชว์แม่ไม้มวยไทยต่อหน้าแฟนๆที่อเมริกาสำหรับความพร้อมของผมตัวผมเองก็เต็มที่แน่นอนสำหรับไฟต์นี้ครับ เลียมแฮร์ริสัน versus เสกสรรอขวัญเมือง อีกหนึ่งคู่ไฮไลท์ที่แฟนมวยทั่วโลกตั้งตารอคือการพบกันของสองกำปั้นสายบู๊คู่ในฝันระหว่างเสกสรรอขวัญเมืองนักสู้ขวัญใจมหาชนที่จะมาประชันพลังความเดือดกับเลียมแฮร์ริสันกำปั้นจอมซ่าจากสหราชอาณาจักรในกติกามวยไทยพิกัดเฉพาะแคทเวท หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอ โดยเลียมได้กล่าวเปิดใจถึงการได้กลับมาขึ้นชกกับนักมวยในดวงใจของตนเองหลังต้องห่างหายจากสังเวียนไปนานกว่า สอง ปีพร้อมแสดงความมั่นใจว่าเกมการชกไฟนี้จะต้องออกมาดูเดือดสมการรอคอยของแฟนมวยทั่วโลกอย่างแน่นอน ผมบอกเสมอว่านี่คือหนึ่งในไฟต์ในฝันของผมกับนักชกที่ผมฝันอยากชกด้วยมานานไฟต์ที่แล้วน่าผิดหวังแต่ผมไม่ได้จมอยู่กับมันผมกลับเข้ายิมซ้อมและเตรียมตัวเพื่อไฟต์นี้อย่างที่บอกคู่ชกต่างกันมากและมันจะดูเดือดตั้งแต่ต้นจนจบนั่นคือสิ่งที่ผมตั้งตารอเพราะผมร้างเวทีมานาน ตอนนี้ผมอยากขึ้นชกใจจะขาด ผมดูพวกเขาชกกันอย่างสนุกตื่นเต้นผมได้แต่อิจฉาเพราะมันคือสิ่งที่ผมทำมาตลอดตั้งแต่ผมอายุ สิบสี่ ปีและผมมาถึงช่วงบั้นปลายของอาชีพแล้วและเวลาที่เสียไปมันน่าปวดใจผมจึงดีใจมากที่ได้กลับมาที่นี่และยังมีคู่ชกอย่างเสกสรรเขาคือตำนานตัวจริงผมคงไม่ต้องใช้ว่าหวังว่าเพราะผมรู้เราจะมอบประสบการณ์มันสุดเหวี่ยงให้แฟนๆแน่นอน ขณะที่เสกสรรยืนยันชัดเจนถึงสภาพความพร้อมที่เกินร้อยโดยการันตีพร้อมลุยแหลกตามสไตล์คนไม่ยอมคนเพื่อมอบความเดือดประหลอดแตกให้สมเป็นการพบกันของสองนักสู้สายบู๊ระดับตำนาน สำหรับผมก็ได้เจอกับพี่เลียมแฮร์ริสันในวันศุกร์นี้ถ้าผมชนะพี่เขาได้ผมก็รู้สึกดีใจมากครับแต่ว่าสำหรับไฟนี้มันก็ไม่ใช่งานง่ายของผมเลยครับไฟนี้ถือว่าเป็นงานยากครับแต่ว่าผมจะทำมันให้ดีที่สุดอยากชกให้สนุกดูเดือดเร้าใจพี่น้องแฟนมวยครับ สำหรับการฟิตซ้อมของผมในไฟนี้ผมก็เตรียมตัวมาอย่างดีครับการแก้เกมการออกอาวุธก็ซ้อมกับทางค่ายและเทรนเนอร์มาอย่างดีไฟนี้ผมก็จะชกแบบรัดกุมเดินไปข้างหน้าแล้วชกให้ดุเดือดจะรัดกุมให้เยอะครับไฟนี้เพราะชกกับพี่เขาพี่เขาก็ไม่ธรรมดาเพราะอาวุธของพี่เขาหนักครับ นอกจากนี้ยังมีเหล่านักกีฬาระดับซูเปอร์สตาร์จากทั่วโลกที่พร้อมมาประชันฝีมือให้ได้รับชมกันแบบจุใจรวมทั้งสิ้น สิบเอ็ด คู่งานนี้รับประกันความมันแบบจัดเต็มสมกับเป็นศึกใหญ่แห่งปีที่แฟนกีฬาการต่อสู้ทั่วโลกเฝ้ารอคอย ติดตามรับชมการถ่ายทอดศึก one หนึ่งร้อยหกสิบแปด ผ่านทาง watch dot onefc dot com บางประเทศ Facebook YouTube วัน บางประเทศ เริ่มคู่แรกเวลา เจ็ดนาฬิกาและทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ภาษาไทยรับสัญญาณสดเวลา สิบนาฬิกาสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทาง Ticketmaster